ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาต หน้าหกสิบเจ็ด ถึงหกสิบแปด หนึ่ง สัตตวิญญาณัฏฐิติสูตร ว่าด้วยวิญญาณทิฏฐิเจ็ดประการ ข้อสี่สิบสี่ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณทิฏฐิ ภูมิเป็นที่ตั้งแห่งวิญญาณ เจ็ดประการนี้ วิญญาณทิฏฐิเจ็ดประการ อะไรบ้าง คือ หนึ่ง มีสัตว์ผู้มีกายต่างกัน มีสัญญาต่างกัน คือ มนุษย์บางพวก เทวดาบางพวก และวินิปาติกะบางพวก นี้เป็นวิญญาณทิฏฐิที่หนึ่ง สอง มีสัตว์ผู้มีกายต่างกัน แต่มีสัญญาอย่างเดียวกัน คือ เทวดาชั้นพรหมกายิกา เกิดในปฐมฌานภูมิ นี้เป็นวิญญาณทิฏฐิที่สอง สาม มีสัตว์ผู้มีกายอย่างเดียวกัน แต่มีสัญญาต่างกัน คือ เทวดาชั้นอาภัสสะ นี้เป็นวิญญาณทิฏฐิที่สาม สี่ มีสัตว์ผู้มีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาอย่างเดียวกัน คือ เทวดาชั้นสุภกิณหะ เทวดาที่เต็มไปด้วยความงาม นี้เป็นวิญญาณทิฏฐิที่สี่ ห้า มีสัตว์ผู้บรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน อยู่โดยกำหนดว่า อากาศหาที่สุดมิได้ เพราะล่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆสัญญา ไม่มนสิการ นานัตตสัญญา โดยประการทั้งปวง นี้เป็นวิญญาณทิฏฐิที่ห้า หก มีสัตว์ผู้ล่วงอากาสานัญจายตนะฌาน โดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌาน อยู่โดยกำหนดว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้ นี้เป็นวิญญาณทิฏฐิที่หก เจ็ด มีสัตว์ผู้ล่วงวิญญาณัญจายตนะฌาน โดยประการทั้งปวง บรรลุอากิจจัญญายตนะฌาน อยู่โดยกำหนดว่า ไม่มีอะไร นี้เป็นวิญญาณทิฏฐิที่เจ็ด ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณทิฏฐิเจ็ดประการนี้แล สัตตวิญญาณัฏฐิติสูตรที่หนึ่ง จบ